เจ้า อืมงามเนาะ
เอออย่างเงี้ยหน่อยอย่างเงี้ยดี
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ
อ้าวว่าไปของไป
อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับจะมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด ไร่ครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลบริหารจัดการโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงการมหาชนครับ โซนจัดแสดงของเราแบ่งออกเป็น สาม โซนนะครับ โซนแรกนี้จะเป็นโซนเทิดพระเกียรติให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า ทางด้านซ้ายมือเป็นอาคารทัศถิตในดวงใจไทยตราบนินิรันดร์ ด้านในก็มีภาพการทรงงานในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งทรงงานในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง
นี่ดูบ้านตรง
ส่วนด้านหน้าครับทางด้านซ้ายมือครับเป็นส่วนของอาคาร เป็นส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือครับ จะมีภารกิจและพันธกิจของธนาคาร อย่างเช่นมีการปลูกฝังให้มีการรักการออม ทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่าย จุดนี้เป็นจุดจอดที่หนึ่งครับ
จุดจอดที่หนึ่งนี่แปลว่าให้เราลงเหรอ
ครับ ให้ลงแล้วก็เที่ยว แล้วก็รถไม่รอ
ว่า
ให้รอขึ้นคันใหม่ รถจะเว้นระยะห่างกันมารับประมาณ สิบห้า นาทีต่อหนึ่งคันครับ
อ๋อ
ป้ายจอดให้ลงชมแนะนำและมี แปด สถานีครับ รอบหนึ่งใช้เวลาไม่นาน มันนานตรงที่ว่าเราจะลงเที่ยวแล้วเราจะใช้เวลาตรงนั้นนานเท่าไหร่แค่นั้นนะครับ สมมติว่าจุดนั้นเราจะลง สามสิบ นาทีก็ได้ เราก็รอสองรอบนะครับ
แล้วถ้าเราไปลง
รอสองรอบรอบละ สิบห้านาที
หอหอคำนี่มีให้เราลงไหมคะ
หอคำจะเป็นจุดจอดที่ห้า
อ่าใช่
เดี๋ยวเราจะไปจุดจอดที่สองแล้วนะครับ อันนี้เราผ่านจุดจอดที่หนึ่งไปแล้ว มีอยู่แปด จะมาละสองละ เหลืออีกห้า ซ้ายมือครับเป็นซุ้มพวงคามครับ ซึ่งออกดอกสีม่วงครับผม แต่ตอนนี้สีม่วงเหลือนิดเดียวเพราะว่ามันจะหมดละ มันจะหมดรุ่นมันละ อยากไปเที่ยวดาวอังคารนะครับ นี่ ตรงนี้ นี่ บนมีสาวๆนั่นนะ ดาวอังคารอ่ะ
เขาขุดเจาะอะไรอ่ะหาน้ำมัน
<laughs> อาคารกล้วยไม้ครับ จุดนี้ก็เป็นกล้วยไม้ที่สวยอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าท่านใดที่มาแล้วอยากจะดูดอกไม้และไม่ชอบอากาศร้อน แบบชอบแบบอากาศเย็นๆสบายๆ แนะนำให้ลงตรงนี้ครับ และมีห้องน้ำด้วย เป็นอาคารกล้วยไม้ครับ ถ้าลงแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสิบห้านาทีเที่ยวเสร็จแล้วก็มารอที่นี่ รถคันใหม่ก็จะมารับแล้วก็ไปกับคันใหม่นะครับ มีท่านใดจะลงจุดนี้ไหมครับผม จุดจอดที่สอง มีห้องแอร์ปรับอากาศอุณหภูมิด้านใน สิบแปด องศา ครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีท่านใดที่ลงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมแนะนำให้ลงถ้าถ้าไม่ลงเราก็จะไปกันต่อเรื่อยๆครับ เราก็ไปต่อเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นส่วนของประเทศอิหร่านครับ ทางด้านซ้ายมือครับ เนี่ยเราจะเข้าสู่โซนที่สามแล้ว เออสถานีจอดที่สามแล้ว อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์พวงโกเมน ซึ่งจะออกดอกสีส้มแดงครับ ออกเดือนนี้นะครับ แต่มันยังไม่ออกเลยนะครับ
อืม
แต่มันออกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ซ้ายมือครับ จุดจอดที่สามนี่เป็นจุดจอดอาคารแมลงครับ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบเกี่ยวกับแมลง แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสวนสนามเด็กเล่นครับ
โอ้ยล้างคงจำอย่างนี้
เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมตกลงก่อน แต่รถจะมารับได้ครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องรอสิบห้านาที รอมาได้เลย ครับครับ ครับ
อืมอืมแต่อย่างเรานี่ลองเสร็จแล้วขึ้นไม่ได้หมดนะตอนขึ้นอะแต่ไม่เป็นไรจากหอคำจากหอคำมาเดินไปมันไม่ไกลไม่ใช่หอคำมาเดินตรงออกไปประตูมันเดินไม่เป็นไรไม่
เชิญครับ ลงได้นะครับ อันนี้ทำให้ใหม่เลยครับ แบบมีแบบผจญภัยหลายอย่างครับ เหมือนกับค่ายลูกเสือนะประมาณนั้น ลงทุนใหม่นะครับ เป็นล้านแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้สวนนาชาติครับ เป็นสวนประเทศลาวครับผมจำลองวัดเชียงทองหลวงพระบางประเทศลาว
นี่ประเทศอินเดียอันนี้บูโรฮิปโป
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ เป็นจุดจอดสวนนานาชาตินะครับ
อินเดียค่ะ อินเดีย
ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง ประเทศนะครับ เป็นมุมถ่ายรูปนะครับผม ก็จะเป็นส่วนประเทศมอริเตเนีย ซ้ายมือเนปาล อินเดียนะครับผมที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ มีลาว มีอินโดนะครับ ขวามือที่เป็นเบลเยียมครับ หอชมวิวนะครับ ถ้าสนใจก็ถ่ายรูปตรงจุดนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสังเกตว่ารถจะจอดป้ายแบบนี้ครับ ถ้าจุดสี่กับห้านี่มันใกล้กันนะครับ ถ้าถ่ายนี่ก็เดินไปรอขึ้นตรงนู้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลับมาตรงนี้แล้วล่ะ เพราะมันจะเสียเวลาสำหรับท่านเอง อีกนิดเดียวก็จะเป็นจุดจอดที่ห้าแล้ว เราไม่ต้องย้อนกลับมาที่สี่นะครับ หอคำเป็นจุดจอดที่ห้าครับ จุดนี้เป็นจุดจอดที่สี่ ขวามือครับเป็นส่วนของประเทศภูฏานครับ ซ้ายมือเป็นส่วนประเทศกัมพูชาครับผม ขวามือเป็นส่วนของประเทศเคนยา แล้วก็ส่วนของประเทศจีน ซึ่งก็จะสะท้อนถึงความสวยงามของสถาปัตยกรรมยุคสมัยราชวงศ์ถังครับ ทางด้านขวามือครับก็เป็นสวนของประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ จุดนี้เป็นหอคำหลวง ก็เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่หาชมได้ยาก ได้แนวคิดในการสร้างก็คือที่ว่าราชการกษัตริย์ล้านนาในสมัยอดีตครับ จุดนี้เป็นจุดที่สวยที่สุดครับ ไม่ในในโลกไม่รู้อะ <laughs> โรงแรมมีนะครับเนี่ยทางขวามือถ้ามาข้างหน้าวันข้างหน้าโรงแรมอยู่ทางขวามือเนี่ย รอรถตรงนี้เลยครับผม
แล้วถ้าเกิดรถรถเต็มแล้วทำไง
รถก็วอเรียกกันมาเรื่อยๆครับ
อ๋อเขาจะวอบอกนะ
มีเสริมให้ตลอดไม่ต้องกลัวครับ นี่เดินตรงไปก็ไม่ไกลประมาณสักสองร้อยเมตรถึงทางออก ถ้าเดินตรงไปไม่ต้องเลี้ยวไหนๆสักที่ครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ลืมอะไรนะครับ ไว้บนรถนะครับ
เนี่ยถ้าเราลงเนี่ยแล้วเดินทางตรงปุ๊บเลยนะ
ได้
นะเห็นไหมเดินเข้าหอคำหลวง
ก็ให้ลงตรงนี้
เราลงก็ได้นะ
เขาไม่ได้จอด
สองฝั่งริมถนนนี่ครับ เขาเรียกว่าถนนต้นตาลนะครับ
เราลงตรงนี้ได้หรือเปล่า
เราก็เอาตรงนี้นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เราก็มานำท่านเข้ามาโซนที่สามแล้วนะครับ เป็นโซนความหลากหลายของพันไม้และก็ไม้กลุ่มสีนะครับ ตรงด้านหน้าขวามือคือสวนไทยครับการจัดไม้ดอกไม้ประดับแบบขั้นบันไดนะครับ ซ้ายมือครับวิวสวยนะครับ มุมสวยนะครับ ด้านข้างหอคำหลวงด้านหน้าหอคำหลวงมีเนินหลังเต่าด้วยนะครับ
เข้ารถเข้ามาได้
เราสร้างขึ้นมาเพื่อถวายพระพรให้ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แขกก็เข้าไปได้
เนินหลังเต่าสื่อถึงเต่าที่มีอายุยืนยาวนานนั่นเองครับ ทางด้านขวามือลานเวทีวัฒนธรรมนะครับ วันนี้มีงานแต่งงานด้วยนะครับ งานแต่งครับ ลานเวทีนี้เราเปิดว่างให้เช่านะครับ ติดต่อได้ที่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่นะครับ รอบๆมีต้นสีตรังด้วยนะครับ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังนะครับ ดอกสีม่วงนะครับ ครับ นักท่องเที่ยวมาดูตรงด้านหน้าซ้ายมือครับ เรือนร่มไม้ครับ เป็นไม้พันธุ์สับปะรดสีเล็บ ไม้ในร่มนะครับ ห้าร้อยกว่าชนิดนะครับ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่หกนะครับ มีท่านใดจะลงไหมครับจุดนี้ครับ ครับ ทุกๆสิบห้านาทีจะมีรถออกจากสถานีเวียนมารับอยู่นะครับ ครับ กลุ่มเดียวกันนั่งรวมกันได้นะครับ มีท่านใดมาสี่ท่านบ้างครับ นั่งไม่ได้นะครับ ก็ไม่ไปครับ ก็ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวรอรถมานะครับ รอรถมารับนะครับ ครับ สถานีครับ สถานี ครับที่เรือนร่มไม้ครับ สี่ท่านเลยครับ เรือนร่มไม้นะครับ ผมรับไปไม่หมดนะครับ
จะวอหากัน มันถึงเวลากลับแล้วไงไม่มีใครลง คุ้มมากเลย มีความสุข
นักท่องเที่ยวมาดูด้านบนนี้บ้างครับ เรียกว่าสกายวอล์กสามร้อยหกสิบองศานะครับ ด้านบนนะครับ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูงได้หลายจุดนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ซ้ายมือมีประดู่แดงนะครับ ที่บอกนะครับ ประดู่แดงนี่ครับ เป็นไม้พันธุ์หายากด้วยนะครับ ออกดอกสีแดงทั้งต้นเลยนะครับ เหมือนเปลวเพลิงเลยครับ ต้องเข้าไปดูใกล้ๆในสวยมากเลยครับ ประดู่แดงนะครับ ตรงนี้จุดจอดพิเศษมีท่านใดจะลงไหมครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นดงกุหลาบครับ เดินไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ ด้านในสวยมากเลย ไม่มีท่านใดลงนะครับ ผ่านเลยนะครับ ไปลงดงกุหลาบใช่ไหมครับ
อืม อืมโดนกุหลาบ กุหลาบไม่มี นี่อ่ะนี่ไง
ทางด้านซ้ายมือนะครับดงกุหลาบตรงนี้เลยครับจุดจอดที่เจ็ดครับตรงนี้ครับ
พืชทะเลทราย หาพืชทะเลทราย เราไม่เห็นอ่ะพืชทะเลทรายอ่ะ
ครับด้านในนะครับ เราจัดไว้พิเศษเฉพาะวาเลนไทน์นะครับนี่ครับเข้าไปถ่ายรูปได้เลยครับ ครับยังมีรถออกห้าโมงครึ่งห้าโมงสี่สิบห้าแล้วก็เที่ยวสุดท้ายหกโมงนะครับ
เออไปแบบ
ครับ เข้าไปถ่ายรูปประดู่แดงหรือยังครับตรงนี้ครับประดูประดู่แดงครับไปถ่ายรูปหรือยังครับตรงนี้ครับ ครับประดู่แดงครับไปถ่ายรูปหรือยังครับตรงนี้ครับ มีบันไดสวรรค์ด้วยนะครับเห็นไหมครับบันไดสีขาวๆนะครับ ครับท่านใดอยากไปสวรรค์ครับเดินขึ้นบันไดนู่นได้เลยนะครับ
ประดูแดง
มีไก่ซากุระเหมือนกันนะ
อืม
ครับนักท่องเที่ยวเคยเห็นประดู่ม่วงหรือยังครับซ้ายมือนะครับมีอยู่ต้นหนึ่งครับเนี่ย ประดู่สีม่วงนะครับดอกสีม่วงครับ มีอยู่ต้นเดียวครับในสวน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ซ้ายมือสวนสมุนไพรนะครับเราจัดนิทรรศการอยู่สี่ร้อยกว่าชนิดนะครับมีทั้งสมุนไพรที่ใช้เป็นอาหารแล้วก็เป็นยาด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายมือครับมีสวนปาล์มด้วยนะครับ สองชนิดนะครับด้านบนปาล์มหางกระรอกหรือปาล์มหางจิ้งจอกนั่นเองครับ ส่วนด้านล่างคือปาล์มสิบสองปันนานะครับ ครับเรามาถึงตรงเรือนไทยสี่ภาคแล้วนะครับ ทางด้าน ซ้ายมือด้านในสุดเลยภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะครับ ครับด้านหน้าซ้ายมือคือภาคกลางนะครับ ครับตรงนี้เป็นจุดจอดที่แปดนะครับเรือนไทยสี่ภาคมีท่านใดจะลงไหมครับจุดนี้ครับ ครับมีไหมครับถ้ามีส่งเสียงด้วยนะครับถ้าไม่มีผ่านเลยนะครับ ผ่านเลยนะครับนักท่องเที่ยวมาดูทางด้านขวามือครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดนะครับทางด้านขวามือก็ปลูกตามพิกัดแผนที่ประเทศไทยนะครับ ถ้ามองมุมสูงลงมาเห็นชัดเลยนะครับเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยนะครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่คือต้นตองกวาวนะครับต้นไม้ประจำประเทศไทยและก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าคือต้นราชพฤกษ์นะครับ ต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่สิบคือต้นรวงผึ้งนะครับ ทางด้านขวามือเป็นสวนบอนไซนะครับ ตัดเข้าไปทางด้านในมีพันไม้หอมด้วยนะครับมีทั้งไม้หอมกลางวันและก็ไม้หอมตั้งกลางคืนด้วยนะครับ ครับลานราชพฤกษ์นะครับด้านหน้านี่ครับพื้นที่ว่างให้เช่านะครับ
ไม่ลงหรอกเนี่ย
ไม่ลง
ทางด้านซ้ายมือด้านหน้าหอคำหลวงครับเรียกว่าลานราชรักบาลนะครับ
เดินมา ไม่ลง เดี๋ยวเดินมา
ครับนักท่องเที่ยวมาดูตรงด้านหน้าซ้ายมือบ้างครับลานต้นโพแห่งความจงรักภักดีนะครับ มีพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติปางสมถวิปัสสนากรรมฐานที่นั่งสององค์นะครับ คือหล่อหลอมจากใบโพธิ์ที่พระสงฆ์นิกรเขียนไว้พรให้ในหลวงเมื่อตอนครองราชย์ครบรอบ หกสิบ ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ใช้ใบโพธิ์ไปมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ใบนะครับนำมาหล่อหลอมเป็นพระพุทธรูปสององค์นะครับ และก็พระองค์ท่านได้นำมาประดิษฐานไว้ณสวนแห่งนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือเรียกว่าแนวต้อนรับของสวนการจัดดอกไม้แบบสไตล์อังกฤษนะครับ คือเปลี่ยนดอกไม้ตรงนี้ตามฤดูกาลครับซ้ายมือนะครับ
นี่ไหมเห็นไหม นี่แหละเดี๋ยวเราเราจะมาเก็บตรงนี้แหละ
จุดสุดท้ายแล้วขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ทางออกด้านหน้าตรงไปนะครับ เลี้ยวขวาเดินผ่านร้านขายของที่ระลึกนะครับ ขอลงจากรถตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ขอให้โชคดีและก็สวัสดีครับ ครับห้องน้ำทางด้านขวามือด้านนี้เลยครับ ครับ ตรงนี้จุดสุดท้ายแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ